คำคำถามที่ว่าสมบัติอันล้ำค่าของผู้ชายคือภรรยาที่เข้าอกเข้าใจในสามีนั้น ถ้าสามีเอามาใช้เป็นข้ออ้างเพื่อจะทำบาปโดยเนื้อหนังตนเองนั้นเป็นสิ่งที่ผิดมากเอเมนไหมครับฉะนั้นก็ถ้าภรรยาใช้ในหลักการของพระเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ใต้แสงสว่างของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ดีวันนี้จะอัญเชิญพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ห้าข้อยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าพระวจนะคำของพระเจ้ากล่าวว่า ส่วนสามีก็จงรักภรรยาของตนเหมือนพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักร เพื่อจะทำให้คริสตจักรบริสุทธิ์โดยการชำระด้วยน้ำและวจนะเพื่อพระองค์จะได้คริสตจักรที่มีสง่าราศีไม่มีด่างพร้อย หรือมลทินใดๆและ มลทินใดๆเลยแต่บริสุทธิ์ปราศจากตำหนิในทำนองเดียวกันสามีต้องรักภรรยาของตนเหมือนรักร่างกายของตนคนที่รักภรรยาของตนเองก็รักตัวเองด้วยเพราะว่าไม่มีใครเกลียดชังกายของตนเองมีแต่เลี้ยงดูและทนุถนอม เหมือนที่พระคริสต์ทรงทำแก่คริสตจักร อาเมนฮาเลลูยาฉะนั้นสามีจะต้องรักภรรยาของตนเหมือนพระเยซูทรงรักคริสตจักรของพระองค์ เพราะว่าพระเยซูยอมสละพระชนยอมวายพระชนของพระองค์ทุกอย่างพระเยซูทรงเป็นแบบอย่างแห่งความรักพระองค์ทรงวางชีวิตของพระองค์ลงและก็ยอมวายพระชนอยู่ไม้กางเขนอาเมนไหมครับตอนนั้นตอนที่ถูกเฆี่ยนถูกตีถูก ทำร้ายถูกด่าทอถูกประจานนั่นแหละแต่ถ้าพระเยซูไม่อดทนนั่นบอกพระเยซูแค่สั่งว่าทูตสวรรค์จงเอาลมหายใจออกจากพวกนี้วินาทีเดียวเนี่ยพวกนี้ตายหมดเลย นะขนาดลมพายุบึ้มบึ้มมาพระเยซูสั่งก็ยังนั่นเลยนะฮะ ก็ยังหยุดเลยเปโตรเห็นพระเยซูเดินบนน้ำขอ พระเยซูเอาอนุญาตมานะนางจามจามไปโอ้มันคือแมนบนอ จมปุ้มลงมาเจ้าสงสัยเราทำไม เอเมนไหมครับ
สงสัยเราทำไม
ฮาเลลูยาฉะนั้นพระเยซูไม่เคยปล่อยให้จมบนเนี่ยพระองค์ก็ไปดึงขึ้นมานะฮาเลลูยาฉะนั้นสามีก็เช่นเดียวกันนะครับจะต้องวางชีวิตของตนเองลงเพื่อตายต่อตนเองนะครับเลิกทำสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงอิหยังก็ตามสั่งแต่ถ้าคิดว่ามันบ่ดีมันบ่ถูกต้องเลยอย่าเหตุนะฮะฉะนั้นก็เลิกเป็นคนเห็นแก่ตัวเลิกเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล เลิกเรียกร้องความสนใจแต่จะแต่จะสนใจและให้เกียรติภรรยาแทนเลิกเป็นคนชอบเช็คเรตติ้งนะฮะสามีภรรยาบางคนบอกกันไปมากกับเล่นเกมไปนำแน่เช็คไล่ไปนำเหมือนน่ะเฮ้อเออคนว่าเนี่ยประมาณนี้แหละว่าก็ได้สนใจนะไม่มีการแสดงความรักไม่มีการโอบกอดหรือว่าไม่ฉะนั้นก็ สามีควรที่จะตายต่อตนเองวางตัวเองว่าให้ให้โซเชียลวางโซเชียลลงให้น้อยกว่าภรรยาเอเมนบ่ครับว่างลงนะฮะอันไหนที่มันอ่านี่กับต่างๆนั่นอันพิษกันย้อนโทรศัพท์นี่ก็มีเยอะแยะอันพวกแชทพวกไลน์เนี่ยนะยีดกันขากันประเภทว่าอ่าถ่าท่ายทางโทรศัพท์ก็มีเยอะแยะนะฮะฉะนั้นก็ตำรวจในหูดีเอเมนฮาเลลูยา ท่านเป็นผู้ชายที่พระเจ้าทรงโปรดปราน อาเมนฮาเลลูยาฉะนั้น สามีที่มีความสุขจะต้องทำทุกอย่างให้ภรรยามีความสุข สามีก็จะมีความสุข ฮาเลลูยาฉะนั้นเมื่อเราแต่งงานมีชีวิตคู่อย่าให้ความคิดของเราเนี่ยฉันจะทำอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้ฉัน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 อย่าเป็นแบบนั้นมันต้องเป็นเราเอเมนไหมครับฉะนั้นสามีภรรยาจะต้องเป็นเราอ่าอย่างนั้นดีไหมอย่างนี้ดีปรึกษาหารือนะครับจะซื้อของเข้าบ้านหรือจะนั่นจะนี่ล่ะ เราก็ต้องปรึกษาหารือเหมือนวัวเทียมเกวียนนะครับ เราเราต้องอ่าภรรยาว่าแอกพระเจ้าอย่าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อนะฮะในเมื่อเราวัวเทียมเกวียนนะเราเราช่วยกันลากนะฮะบ้านเฮามันว่านักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึงอะไรประมาณนี้แหละช่วยกันนะฮะมันก็จะดีกว่าที่เราจะพอเราถ้าเรามีคิดอยู่คนเดียวหาทางออกไม่ได้นี่ก็ไปโวยวายใส่ภรรยาหรือโวยวายหาเรื่องหานั่นหานี่ฉะนั้น เราจะต้องเทียมแอกด้วยกันไปสร้างชีวิตของเราให้ดีที่สุดขึ้นดีขึ้นดีขึ้นภายใต้แสงสว่างของพระเจ้าอาเมนไหมครับฉะนั้น บอกได้เลยว่าการดำรงชีวิตที่เขากล่าวมานั้นบอกว่าปัจจัยปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตนั้นมีมีอะไรอาหาร ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มมีแค่สี่มันมีการดำรงชีวิตนี่มากมายเหลือเกินในความจำเป็นในชีวิตของ ความชีวิตจำเป็นในชีวิตของมนุษย์นะครับ ฉะนั้นก็ ฉะนั้นความจริงการการดำรงชีวิตคู่นี่สำคัญมากนะครับ ก็คู่สามีภรรยาจะอยู่กันได้นานหรือไม่นานหรือยาวหรือยืดนั้นก็ก็อยู่ที่ปัจจัย ที่สำคัญฉะนั้นวันนี้ผมขอนำความต้องการหลักๆที่สำคัญมากๆที่สุดของผู้หญิงทั้งโลกเลยนะครับ มาทุกคนต้องการสามสามอย่างนี้นะครับประการหลักๆเลย ผู้หญิงเนี่ยบ่มีไผว่าที่บ่ต้องการเลยหนึ่งสองสามเนี่ยเขกหัวผู้ใดกับ รับรองว่าบ่ปฏิเสธ เอเมนเนาะ นั้นก็ถ้าสามีตอบสนองความต้องการของภรรยาได้ดีคู่ชีวิตจะมีแต่ความสุขมากๆและก็เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ในบ้าน เอเมนไหมครับข้อที่หนึ่งนะครับภรรยาต้องการการสื่อสารพูดคุยกับสามี ฮาเลลูยาข้อที่หนึ่งสามีทุกท่านต้องต้องวางชีวิตของตนเองยอมตายต่อตัวเก่าเพื่อเปลี่ยนแปลงปรับปรุงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น ฉะนั้นเพื่อพัฒนาและก็ตอบสนองให้ภรรยาพึงพอใจในความสัมพันธ์ ฮาเลลูยาฉะนั้นเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาเนี่ยภรรยานี่ถ้าทำตามหลักการว่า ตอนที่ตอนที่สี่เนาะที่ผ่านมานั้นพระเจ้าจะอวยพรพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราถ้าเรามีใจแบบบริสุทธิ์ต่อภรรยาเคลียร์ใจกันขอโทษภรรยานะฮะฉะนั้นพระเจ้าจะตอบแล้วก็บ้านของท่านเมื่อเมื่อเรานมัสการเราตื่นเช้ามาปุ๊บนี่อธิษฐานร่วมกันสามีภรรยาแสวงหาพระเจ้าก่อนแล้วก็พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานเหมือนว่าเป็นบ้านของโอเบดเอโดมที่ไหนก็ตามที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่อยู่ด้วยนะฮะที่นั่น ถ้าเราไปดูสองซามูเอลบทที่หกข้อสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งพงศาวดารบทที่สิบสามข้อสิบสี่นะฮะดังนั้นก็ พระเจ้าทรงอวยพรทุกคนในบ้านนะฮะแล้วก็พระการทรงอยู่ของพระเจ้าฉะนั้นบ้านที่ดีนั้นเราจะต้องอยากเป็นสวรรค์ในบ้านเราต้องอัญเชิญพระเจ้าเชิญพระเจ้าเข้ามาก่อนเอเมนป่ะครับฉะนั้นถ้าสามีภรรยาไม่เข้าใจกันทะเลาะเบาะแว้งนะมีแต่แต่ความบูดความเน่าเนี่ยบอกซึ่งว่า ถ้าแม่นรถคันเฮาเนี่ย มีหมาเน่าไปอยู่หันสักต้นหนึ่งเฮาที่เขาไปขับบ่ บ่ได้เฮาต้องเปิดแล้วก็ให้กู้ภัยมาทำความสะอาดอย่างต่างๆแล้วก็บ้านของเฮานี่นะมันมีแต่ความเน่าเหม็นมีแต่ความผิดมีแต่ปัญหาเนี่ยถามว่าพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่ไหม นะฮะพระองค์ไม่อยู่แน่นอนฉะนั้นเราจะต้องสามีจะต้องเตียงของเจ้าต้องบริสุทธิ์แล้วก็ต้องต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นกายเดียวกันนั้นพอพอพระเจ้ามาสถิตเนี่ยเราเชิญพระเจ้ามาพระเจ้าเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษเป็นเจนเทลแมนได้ เอเมนป่ะครับฉะนั้นพอเราเชิญมาปุ๊บนี่พระองค์ก็มานะฮะแต่ว่าแต่ว่าพระองค์ไปนี่เราไม่ได้เชิญในพระองค์ไปเงียบๆเลยนะ <laughs> ตรงนี้แหละต้องสำคัญนะแต่ถ้าเราผิดปุ๊บนี่เราสารภาพบาปเลยนะฮะครั้งก่อนหน้านั้นเพราะว่าผมบอกว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยถ้าขอโทษไม่เป็นเนี่ยอย่าไม่สมควรแต่งงานนะฮะเพราะว่าอยู่ด้วยกันมันจะผิดกันก็ก็แก๊กรีบขอโทษผิดถูกขอโทษไปก่อนส่วนสามี ทุกคนไม่ค่อยพูด บ่ค่อยเว้าบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยนั่นนะครับบ่สอบสื่อสารนะครับเหมือนตอนจีบใหม่ๆนะจีบกันใหม่ๆโอ้ยเว้าหวานเว้าดีโทรหาเสาแรงนู่นนี่นั่นนะจนเขาตายใจนะอะไรเลยอะฉะนั้น การที่ไม่ชอบแสดงความรู้สึกดีๆออกมาไม่ยอมสร้างบรรยากาศภายในบ้าน ไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรต่างๆเนี่ยเนี่ย มันก็ทำให้ภรรยานั้นอึดอัดสุดท้ายภรรยาก็เจ็บปวดทรมานอัดอั้นเหมือนว่าสามีไม่เห็นค่าเราไม่มีตัวตนเห็นบอกภรรยาผมมีตัวตนเลยรอทั้งวันนะฮะอยากจะกินข้าวกับสามีอยากจะนุ่นกับสามีมาเนี่ยโอ้โห สวมบทบาทยักษ์ม่านเข้ามาเลยนะครับดังนั้นก็ทำให้เธอนั้นรู้สึกด้อยค่าตนเองไม่มีความหมายนะฮะไม่มีความหมาย ช่างไม่โรแมนติกเอาซะเลยอย่างเช่นนะ คือความโรแมนติกก็หมายความว่าการที่ว่าทำให้คนที่เรารักนั้นรู้สึกดีมีคุณค่านะอย่างเช่นวันเกิดเขานี่เขาจัดวันเกิดแล้วกับแบบเซอร์ไพรส์วันเกิดอย่างเช่นนะโอ้โหรู้สึกมันมันปลื้มมันมันความความความโรแมนติกนี่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศใดไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรประมาณนั้นนะแต่มันขึ้นกับการดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกดีๆให้หัวใจกัน สามีที่รักทั้งหลายเอ๋ย เวลาท่านกลับจากธุระนะนะครับ ท่านกลับจากธุระทำงานนอกบ้านพอถึงบ้านแล้วนะครับเขาบอกว่าอย่าเอางานเข้าบ้านเขาว่านะอันนั้นก็บ่เป็นเป็นหาดอกงานแต่เฮามีวิธีเอาเข้านะเอากะคุยเรื่องโอ้มันไปจังสันไปดีมันม่วนนะ เราควรใช้เวลาอยู่กับภรรยาอย่างน้อยสามสิบนาทีนะครับถามไถ่ก่อนนะฮะเล่าความรู้สึก อ่าแล้วก็สร้างบรรยากาศแห่งความรัก ความรู้สึกดีๆโอ้โหรู้สึกวันนี้เหนื่อยมากขอน้ำแก้วนึงในบ่อเนี่ยนะประมาณทำทาไปสั่นละนะประมาณนั้นแหละก็ทำนาคือสร้างบรรยากาศนะฮะ ได้กินน้ำบ่พอได้กินน้ำโอ้โหน้ำทรงพลังน้ำแห่งอะไรประมาณนี้นะฉะนั้นเอาใจใส่ภรรยาอย่างเห็นคุณค่านี่ก็คือความต้องการของภรรยาเมื่อเราสนอกสนใจเล่าเรื่องราวโอ้เขาเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าเอเมนบ่ครับนะฮะมีคุณค่านะเหมือนว่า บ้านก็กวาดแล้วอาหารก็แต่งเรียบร้อยยังต่างเสร็จสามีบูอยู่อยู่มาเนี่ย แทนที่จะนำสวรรค์เข้าบ้านนะครับนะฮะเอเมนภรรยาร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องการให้สามีแสดงความรู้สึกภายในโดยการเล่าการสำแดงการสำแดงนะฮะแล้วภรรยาจะเกิดความสุขพอใจ รู้สึกมีคุณค่าในตนเองเอเมนไหมครับอะไรเลยอ่ะฉะนั้นพระเจ้าทรงสร้างผู้ชายมาไม่เหมือนกับผู้หญิงส่วน ส่วนใหญ่ผู้ชายไม่ค่อยแสดงอารมณ์ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกตรงนี้แหละตรงนี้แหละมันมันมีปัญหานะฮะฉะนั้นพระเจ้าทรงสร้างผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกันผู้ชายนั้นก็ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกนะครับต่อภรรยาหรือต่อคนอื่นบางคนก็กลัวอีกนะฮะไม่กล้าแสดงออกก็ยังหลบไปอีกนะฮะสุขภรรยาไปแม่เฒ่าไปแม่นู่นนี่นั่นนะให้ภรรยาเป็นผู้ต้อนรับแขกหรือเป็นผู้เจรจาเป็นผู้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะฉะนั้นภรรยาที่ดีนะสำคัญมากๆที่จะประสานเชื่อมต่อความสัมพันธ์นะฮะมาถามมาออยแล้วก็ ภรรยาที่ดีนั้นจะต้องเป็น ผู้ประสานงานระหว่างบ้านต่อบ้านหน่วยงานต่อหน่วยงานเออภรรยาเนี่ยเจรจาเขาท่าเขาที่เลยนะฮะแต่ผู้อ่าแต่ผู้ชายเนี่ยไปเอิญกันไปบ่ไป <laughs> ไปกับมาเด้อ เนี่ยบ่ไปกันแล้วบางทีบ่ก็บ่ไปบ่ไปไปกับมาเด้อ สุดท้ายก็บ่ตอบยังนะมันก็เจ้าเสืออังใดนะแต่ถ้าถ้าเป็นภรรยาไปนี่เขาจะเขาจะแสดงความจริงใจเขาจะออดอ้อนแล้วเขาจะเอามาให้ได้ประมาณเนี้ย เห็นไหมครับฉะนั้นก็ว่าหรือว่าการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยผู้หญิงจะประกาศได้หลายกว่าผู้ชายเลยเอเมนฮาเลลูยาฉะนั้นเรียกได้ว่าภรรยาเนี่ยเรียกได้ว่าเธอเกิดมาเพื่อการสื่อสารเอเมนไหมครับฉะนั้นก็สังเกตผู้หญิงเวลาพบปะกันเนี่ยบ่ว่าสิไปตามร้านเสริมสวยตามร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆนี่โอ้มีเรื่องจุกจุกจิกจิกโจโจเจ๊เจ๊เนี่ยขึ้นรถพอกันแห้งจังเลยวันนี้เนี่ยสารพัดเลยนะครับนะฉะนั้นผู้หญิงแต่ละคนอธิษฐานสื่อสารกับพระเจ้าเลยบอกเชื่อเจ้าเลยแต่ว่าผู้ชายเนี่ยบอกคุณห้วนนะ จบนะข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาประทานนู่นนั่นจบนะบอกใครนี่เนี่ยผู้หญิงนี่โอ้ยจักอ่อนจักอ่อนจักห้องไห้จักสารพัดอย่างนะ เห็นไหมบ่แต่นั้นก็ผู้ชายนี่มันฉะนั้นฉะนั้นทุกเรื่องที่มีปัญหาเนี่ยเขามาเขาเสียเอาเรื่องเล่าแต่ละอย่างเนี่ยมามาเปรียบเทียบกับพระคัมภีร์พระเจ้าว่าอย่างไรนะฮะพระเจ้าว่าอย่างไรเปรียบเทียบกับพระคัมภีร์แต่ ถ้า พระเจ้าว่าอย่างไรก็ให้เรา ไปทำตามหลักการของพระเจ้าฉะนั้นในครอบครัวเราจะต้องเป็นเอกเป็นหนึ่งเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมันที่พอได้ยินมากปุ๊บนี่เฮาให้อภัยเขาไปแล้วนะเคลียร์กับภรรยาสารภาพบาปกับภรรยาและอภัยให้เขาไปแล้วด้วยที่เขายังไม่รู้ตัวเลยเราอภัยให้เขาจบหน้าที่ของเราเอเมนไหมครับฉะนั้นก็หมายเหตุนะครับแม้ว่าใครก็ตามฟังในพี่น้องเนี่ย เขาสิว่าเขาจะในก็ตามไม่ว่าใครก็ตามที่ไม่ยอมรับเราในเรื่องใดก็ตามให้เรายึดหลักการของพระเจ้าฟังเสียงของพระเจ้านะฮะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เอามาเปรียบเทียบกับพระคัมภีร์ของพระเจ้าเราฟังเสียงของพระเจ้าพระองค์ทรงยอมรับเราและเห็นคุณค่าของเรา ถึงขนาดยอมวายพระชนเพื่อเราเห็นไหมคนอื่นถือว่าเห็นคุณค่าคนอื่นเชื่อนักกระทางแต่ว่าพระเจ้าเห็นคุณค่าของเราและเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าภายใต้แสงสว่างของพระองค์เอเมนไหมครับแล้วเรื่องอื่นเราจะไปแคร์ทำไมเอเมนไหมครับให้เราเอาใจพระเจ้ามากกว่าเอาใจมนุษย์ เอเมนไหมครับฮาเลลูยาใน พระธรรมปฐมกาลบทที่สิบสองข้อสิบแปดนะฮะพระเจ้าสร้างทุกอย่างมาถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีทุกอย่างเลยแต่มีสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าสร้างมาคือสร้างอาดัมมาแล้วเห็นว่าอาดัมอยู่คนเดียวแล้วไม่ดีเหงาก็เลยสร้างเอวาขึ้นมานะครับเอวาขึ้นมาเป็น พระองค์ทรง สร้างขึ้นมาให้เป็นผู้หญิงนะครับเป็นผู้อุปถัมภ์เพื่อเป็นการฝึกฝนสามีให้มีการสื่อสารนะครับแล้วแล้วก็ให้เอวากับอาดัมเนี่ยสื่อสารซึ่งกันและกันนะฮะแล้วก็เพื่อจะให้อาดัมนั้นเป็นนะเป็นผู้สื่อสารกับพระเจ้าเป็นผู้ที่อธิษฐานกับพระเจ้าเอเมนไหมครับฉะนั้นก็ น้ำพระทัยของพระเจ้าอยากคุยกับบุตรของพระองค์นะฮะเหมือนเอวาทำผิดไง แต่ว่าพอพระองค์ก็ไม่ได้ไปต่อว่า เอวาไหนอาดัมอาดัมอ่าเจ้าอยู่ไหนเขาพงอยู่นี่เขากำลังเปลือยกายอยู่บ่หืมอย่ามาตัว เออเจ้าทำผิดกับเราทำไมนะพระเจ้าหูมันเลยเอเมนไหมครับฮาเลลูยาอย่าลืมว่าเขาต้องสารภาพบ่อยๆบาปบ่อยๆที่เขาใส่เสื้อผ้างามๆนี่เพื่อเขาบ่ได้อายกันเลย แต่จริงๆแล้วพระเจ้ามองทะลุเห็นถึงไขข้อในกระดูกของเราความคิดทุกอย่างทะลุปุโปงหมดเลยดังนั้นเรารักษาจิตวิญญาณรักษาความคิดของเราให้ถูกต้อง เอเมนไหมครับฉะนั้นการสื่อสารที่ไม่ดีของผู้ชายนั้น หรือว่าการไม่ยอมสื่อสารกับผู้ชายนั้นเป็นการทำให้ภรรยาขมขื่นใจมากๆและนี่คือจุดอ่อนนะฮะที่สามีไม่ยอมสื่อสารกับภรรยาไม่ยอมเล้าลมใจเธอนะครับแล้วก็เป็นจุดอ่อนที่ทำให้เธอนั้นปิดการล่วงประเวณี สาเหตุหลักๆอันเดียวเนี่ยเพราะการเพิกเฉยจากสามีการไม่สนอกสนใจไม่แสดงความรู้สึกเอเมนไหมครับแล้วก็ ไม่มีเวลาให้กับภรรยา ไม่แสดงท่าทีดีๆใดๆต่อเธอเลยทำให้เธอรู้สึกมันไร้ค่านะฮะแล้วก็มีผู้ชายนอกบ้านที่เห็นจุดอ่อนของเธอตรงนี้นะฮะจุดอ่อนของเธอตรงนี้นะพอภรรยาของเราไปเล่าให้เขาฟัง เห็นไหม เป็นระบายความในใจให้เขาฟังไม่รู้จะระบายให้ใครฟังแต่สามีก็ไม่ยอมรับอะไรต่างๆนะทั้งๆที่เธอก็ปรารถนานี่คือความต้องการแต่สามีไม่รู้ความต้องการสามีส่วนใหญ่นั้นไม่รู้ความต้องการของภรรยาในจุดนี้เอเมนไหมครับจากนั้นก็เลยมีความ มอแหกแตกกระโปงปิวไปอะไรต่างๆนะฮะประมาณนี้นอกจากเรื่องวันนั้นของเดือนเลยนอกจากเรื่องว่ารอบเดือนอ่ะอันนี้ก็คือการสะสมทุกวันทุกวัน เมื่อชาย นอกบ้านคนนั้นได้ยินเข้าเมื่อเวลา เขาเล่าภรรยาเราไปเล่าให้คนอื่นฟังนั้นเขาก็สนอกสนใจแสดงความสนอกสนใจแสดงความรู้สึกออกมาอ่าแล้วก็ ผู้หญิงนั้นก็ ยิ่งจะเล่าใหญ่นะพอเล่าผู้ชายนั้นก็แสดงน้ำเสียงอารมณ์ร่วมด้วยความสุภาพนะฮะแล้วก็ด้วยท่าทางกายภาพออกมาใส่ใจเธอดูแลเธออย่างดีนะครับผิดกับสามีที่บ้าน เห็นไหมฮะนะฮะฉะนั้นชายนอกบ้านคนนี้ก็ตั้งใจฟังเธอ เธอเห็นคุณค่าเธอชมเชยเธอ เห็นไหมชมเชยเธอโอ้ยใจมากกันมาจากภรรยาใจมาจนว่าได้ลูกตั้งหลายคนสามีบ่เคยชมเลยเนี่ยแต่ผู้นี้คือชมมันว่านะมันก็เลยเคลิ้มทำให้เธอเคลิ้มหลงไหลกับผู้ชายนอกบ้านคนนั้นสุดท้ายเกิดการล่วงประเวณีหรือว่าหนีตามผู้ชายไป นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คือ เกิดการ พังทลายเกิดการฆ่ากันเกิดการโอ้สารพัดหรือไม่ถ้าไม่หนีตามชายผู้นั้นแต่ชายผู้นั้นได้สิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองการได้ล่วงเกินการได้ล่วงประเวณีกับผู้หญิงคนนี้เขาก็เลิกลากันไปฉะนั้นสังคมแบบนี้จึงเป็นสังคมที่มีแต่ความวุ่นวายมีในการฆ่าฟันฟันแทงเพราะว่าการล่วงเกินฉะนั้นพระคำของพระเจ้าก็บอกว่าอย่าล่วงประเวณีฉะนั้นเชื่อว่าหวังว่าแล้วก็ ในครอบครัวของเราจะไม่เป็นแบบนั้นเอเมนเนาะแล้วก็เชื่อว่าเราจะใส่ใจภรรยามากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นร่วมใจอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาพระยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและจาโคบ ข้าพงทั้งหลายที่อยู่ที่นี่เป็นลูกหลานของอับราฮัมผ่านทางสายเลือดขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยความเชื่อ ข้าพงทั้งหลายเป็นลูกของเป็นลูกแห่งพระพรโดยเฉพาะพระพรที่เกิดขึ้นกับอิสอัคและจาโคบนั้นโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าความโปรดปรานและความแสนดีของพระองค์ที่มีต่อผู้ชายโดยเฉพาะผู้ชายที่ชื่ออับราฮัมอิสอัคจาโคบและลูกหลานของเขาพระพรนั้นไหลลงมาสู่ชีวิตคริสเตียนอย่างเราทั้งหลายทุกคนที่อยู่ที่นี่พระพรของอับราฮัมอิสอัคจาโคบและลูกหลานของเขาไหลมาสู่ครอบครัวของเราพระบิดาเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกคนจะรับพระพรของพระองค์เจ้าอวยพรครอบครัวของเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นั้นที่จะเป็นครอบครัวแห่งพระพรเงินและทองไหลมาเทมาการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาการอวยพรทุกคนในครอบครัวและทรัพย์สินทุกอย่างที่เรามีอวยพรสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้บ้านเราเป็นอย่างนั้นพระบิดาเจ้าแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์เป็นเช่นไรขอให้บ้านของผู้รับใช้ของพระองค์เจ้าที่นี่ทุกคนเป็นเช่นนั้นขอบคุณพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน